สวัสดีครับผึ้งป่าหนองคายนะครับวันนี้มา เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการเก็บน้ำผึ้งของเราฤดู66นี้นะครับ แต่ว่ารังนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่า เรามาล่อผึ้งโพรงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มาเข้าไม่ใช่ผึ้งโพรงนะครับ แต่เป็นชันโรงนะครับ เราก็เลยจะลองมาดูกันว่า น้ำหวานชันโรงจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ล่อผึ้งโพรงแต่ชันโรงมาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ มีรังเดียวนะครับ สำหรับชันโรงนะครับ ไม่แน่เราอาจจะ ขยายแล้วก็ เลี้ยงต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่า ชันโรงน้ำหวานของเขาจะมีเยอะหรือเป็นยังไงลักษณะแบบไหนนะครับ หวานเขาเป็นเล็กนะครับ <laughs> มีนิดเดียวนะครับ น้ำหวานนะครับ น้ำหวานมีนิดเดียวนะครับสำหรับชันโรงนะครับ ไม่เยอะนะครับ ไม่เหมือนกับผึ้งโพรงนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นชันโรง จิ๋วนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ เปิดให้ดูนะครับ นะครับจะมีไข่นะครับ มีไข่กับน้ำหวานนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ แต่น้ำหวานก็ไม่เยอะครับ นิดเดียวครับ เราไม่เก็บดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้เขา ได้สร้างรังต่อขยายอาณาจักรของเขานะครับ ให้ใหญ่ๆนะครับ โอเคครับ ไว้เราจะ ขยายก็แล้วกันนะครับ <laughs> นิดเดียวนะครับสำหรับผึ้งชันโรงนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ เล็กมากนะครับ น้ำหวานก็ มีไม่มากนะครับ ว่าเราไม่เก็บนะครับ เราจะรอให้เขาขยายรังไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เป็นการอนุรักษ์พันธุ์ชันโรงไปด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผู้บังผาก็ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ